แกงเปรอะหน่อไม้ใส่เห็ดต่างๆนะคะ ต้มน้ำยะนางให้เดือดค่ะ พอน้ำยะนางเดือดนะคะ เราก็โขลกพริกกระชายและเกลือป่นนะคะ โขลกพอหยาบๆนะคะ แล้วก็ทุบ ทุบหัวตะไคร้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไปในหม้อเลยค่ะ พอน้ำยะนางเดือดนะคะ เราก็ตามด้วยฟักทองค่ะ ใส่ฟักทองลงไป แล้วก็ตามด้วยหน่อไม้ที่เราต้มสุกไว้แล้วนะคะ หน่อไม้นี่คือเราต้มไว้ก่อนแล้วค่ะ สุกแล้วพี่หน่อยก็เลยใส่ทีหลังฟักทองค่ะ นะคะสำหรับใครที่ชอบรสไหนนะคะ ก็ใส่น้ำปลา น้ำปลาร้าได้เลยนะคะ ปรุงรสได้เลย พอน้ำเดือดเสร็จเราก็ตามด้วยเห็ดต่างๆค่ะ สำหรับเห็ดต่างๆที่เราชอบ ชอบเห็ดอะไรก็ใส่ลงไปเลยนะคะ พี่หน่อยชอบเห็ดเข็มทอง แต่ว่าหาเห็ดเข็มทองไม่มีเลยค่ะ วันนี้ก็เลยได้เห็ดสามอย่างนี้มาค่ะ ใส่เห็ดลงไปแล้วก็จะตามด้วยพริกโดดค่ะ นี่เลยพริกโดดชอบกินมากเลย ชอบกัดกินเม็ดพริกแบบนี้เลยค่ะ เป็นเม็ดๆอย่างนี้แหละค่ะ พริกจะหอมมาก แล้วก็จะเผ็ด สะใจดีค่ะ พอเห็ดเริ่มสุกนะคะ พอเห็ดเริ่มสุกเราก็จะตามด้วยผักสีเขียวค่ะ ผักสีเขียวคือขั้นตอนสุดท้ายของการแกงเปรอะนะคะ ผักสีเขียวของเราก็จะมีผักหวาน ยอดผักหวานค่ะ แล้วก็จะเป็นใบแมงลักกับยอดชะอมค่ะ ใส่แล้วก็ปิดไฟเลยค่ะ ใส่ลงไปในหม้อแล้วก็ปิดไฟแล้วก็ตักเสิร์ฟร้อนๆ อร่อยอร่อยแซ่บๆค่ะ